<laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปอจีเนียนกับแอดมินปอคนเดิม เสียงนุ่มๆฟังสบาย ไว้ไหนก็ฟังได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Akai Onna นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นเกมบน พี ซี จาก Steam ราคา หกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งเปิดตัวในวันที่ ห้า มกราคมนะ ถ้าแอดจำไม่ผิดนะ เสียงก้าก้าก้าเลยนะเต็มหูกูเลย โอเค แต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครที่ชอบเกมผีแล้วก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกที่ ตั้งใจอัดอยู่คนเดียวในห้อง น่ากลัวจังเลย กลัวตัวเองดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> อ่ะนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตัวเกมหน้าต่างก็น่ากลัวกันแล้ว มีตู้โทรศัพท์เก่าๆตัวหนึ่ง ซึ่งดูบรรยากาศแล้วนั้นก็น่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาละนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> มีความหลอนอะ <laughs> นะ น่ากลัวไหมเพื่อนสกอี้ มากันแล้ว วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิบ หรือตุลาคมนั่นแหละ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือวันที่สิบ เออ ฉันกลับบ้านสายแล้ว ที่นี่ทำไมมันมืดจังเลยรอบๆเนี่ย และฉันต้องการที่จะกลับบ้านเร็วนี้นะ โอเค แอดจะพยายามพากย์ตัวละครนะ คิดว่าตัวละครของเราน่าจะเป็นผู้ชายทุกคน เฮ้ย ผู้ชาย เออไม่ใช่ <laughs> บ้าจ้าง ใส่หูฟังเล่นนี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะ ได้ยินเสียงทุกอย่างเลยจ้า ไฟกระพงกระพริบคือแบบ โคตรสุดเพื่อนๆ เหมือนตัวละครจะใส่แว่นเหมือนแอดหรือเปล่า ไปอะไรเลย เอ๊ะ Beware of suspicious person แปลว่าอะไรอะ น่าจะแปลว่าคนแปลกหน้าหรือคนบุคคลอันตรายอย่างงี้ไหม คงงั้นแหละทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ อาโนเอโต เฮ้ย เฮ้ย เหมือนคนเดินมาเลยอะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเปิดไฟฉายได้ด้วยนี่ กดคลิกขวาอะ เฮ้ย มีคนเดินมา มีเสียงเดินด้วย เอ่อ ใครเหรอจ๊ะ สวัสดี เอ๊ะ นี่เนี่ย เอาไฟฉายสองหน้า เฮ้ย เราเดินไม่ได้ มันยืนมองหน้าเราทุกคนไหมนะ มองหน้าหาเรื่องเหรอ เดี๋ยวเอาปลาร้ายัดปากเลยเนี่ยแก แล้วดูแขนอย่างล่ำ ผู้หญิงจริงเหรอเนี่ย อืม ฉันเป็นผู้หญิงนะทุกคน <laughs> เป็นบ้าแน่ๆทุกคนไม่นะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าอะไรบ้าแล้วตอนเนี้ย จริงๆ <laughs> ไม่นะ โอ้แต่บรรยากาศนี้แบบว่า เป็นอะไรหรือเปล่า ใส่ชุดแดงเดินตอนกลางคืนคนเดียว เฮ้ย แล้วอีกาทำไมเกมนี้มันเยอะจังวะ หลุดออกมาจากสวนสัตว์เหรอ ไม่นะ อ๋อเฮ้ออ่าฮะ เอ๊ะ บนตึกนั้นมีแสงไฟ แล้วทางกลับบ้านเราอยู่ไหนวะ ตัวละครอยู่ดีๆบอกอยากกลับบ้านแต่ว่า ใดๆเลยบ้านก็อยู่ไหนจ๊ะ <laughs> ไม่นะ เออ อ้ออ้อนี่ไม่ใช่ทางกลับบ้าน เสียงอีกาหรือเสียงปิโกปิโก้จาก Ragnarok Online วะเนี่ย เอ้า มีตู้โทรศัพท์อยู่หน้าหน้าปกไอเราก็คิดว่าน่าจะเข้าได้ ของประดับฉากนี่เองทุกคน เราต้องไปกันต่อแล้วแหละ ถ้าทางตรงนี้จะเป็น เฮ้ย อะไรอะ คนที่เราเจอก่อนหน้านี้ seems pretty dangerous ดูอันตรายจังเลยนะ I'm scared ฉันกลัวจัง ฉันต้องกลับบ้าน เออ ไม่ต้องหยุดยืนพูดก็ได้ แหมตกใจหมดเลยนึกว่าหยุดดูอะไรตกใจหมดนะ โอ้โห แมลงวงแมลงวันมาเต็มเพื่อนๆ โอ้ยอยากให้ซึมซับบรรยากาศไปด้วยกัน Holy shit Oh my gosh ดูบ้านที่ญี่ปุ่นน่าอยู่มากทุกคน แต่ถ้าสภาพนี้ก็น่ากลัวเกิน คิดว่างั้นไหม เออ เอ๊ะ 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 อะไรอ่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ เอ้า อะไรวิ่งหนีอะไรมาวะ ไปด้วยดิ <laughs> ไปด้วย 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 ไปด้วยได้ปะเอ้าวิ่งโคตรเร็วอีก สงสัยเขาเป็นนักกีฬานะทุกคน วิ่งเร็วกว่าเราอีกนะ เราวิ่งช้ามาก เราคือคนธรรมดา กดน้ำกินได้ไหมอะ โอ้โห เก็บรายละเอียดจัดๆมีทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะทุกคนนะ พอแอดลองเงียบดูโคตรวังเวงเลยเดี๋ยวแอดลองเงียบนะ เนี่ย เหมือนเราเดินอยู่ที่นี่จริงๆ มีแต่เสียงเท้าของเรา กับเสียงบรรยากาศมาลงมาแรง โอ้โห โคตรมืดเลยจ้า เออ เฮ้ย มืดไปเป้า โคตรมืดจัดจัด ขนลุกอะ เฮ้ย ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ มันมืดก็จริง แต่มันก็น่าจะมีคนเดินบ้าง หรือประเทศญี่ปุ่นเขาจะเข้าบ้านกันเร็วอะเนาะทุกคนนะ รถแม้แต่คันเดียวก็ยังมาจอดกลางถนน คือแบบถึงเวลาแล้วลงจากรถเข้าบ้านอะไรเงี้ย <laughs> มีแค่ตู้กดน้ำที่เป็นเพื่อนเราเท่านั้น ไม่นะ โอเค เดินไปถึงไหนวะเนี่ย ไกลไปเป้าบ้านแกอะ Holy shit โอ้โห บอกตำแหน่งห้องดีๆก็ได้ ตึง ตกใจสิวะ คือยังไง โอเค เป็นการบอกว่านั่นห้องมึงนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ ชอบซนซะด้วยสิ เดินเลยไปนิดนึงได้ไหมอะ เห็นแสงอะไรไม่รู้ โอเค เราขึ้นห้องก็ได้วะ อยู่ข้างล่างแล้วว่าเสียวกว่าข้างบนนะ เราก็ขึ้นข้างบนนะทุกคนนะ โอ้ย ตอนจะขึ้นห้องนี้จะเจอใครไหมเนี่ย อย่านะจ๊ะ เฮ้ย โอเค เหมือนกันอยู่กันเปิดไฟกันดีอยู่ทุกคน อพาร์ตเมนต์ก็คล้ายๆคนไทยแหละ แต่โครงสร้างเขาดูน่าอยู่นะ เอ๊ะ ฝั่งตรงข้าม โอเค หู ฝั่งข้างหลัง ถ้ามันวังเวงงี้วะ ที่นี่มันไม่น่าอยู่แล้วไปเหอะ เราวิ่งเข้าห้องกันดีกว่านะทุกคนนะ เล่นตั้งตัวเกรงตลอดเวลา เออ โอ้ยคุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอดเข้าห้องสักทีโอ้โหห้องก็ไม่น่าเข้าเลยเนี่ยเปิดไฟไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟไม่ได้อู้ โอ้โหเสียงสวิตช์ไฟโคตรดังดังแบบแก้วหูจะแตก ทำไมอยู่ในห้องเราต้องมานั่งเปิดไฟฉายเปิดอะไรด้วยวะเนี่ย ฮัลโหล ฉันกลับมาแล้วจ้า เปิดตู้เย็นได้ด้วยเฮ้ย เสียงอะไรช็อตๆวะพอใส่หูฟังหลอนมากเพื่อนๆโอเค ปิดม่านไหม เปิดคอม เขาจะให้ทำอะไรวะอ๋อเสียงทีวีนี่เองปะโถเอ้ย โอ้ นั่นมันแปลกมาก ฉันเดาว่าฉันลืมปิดทีวีงั้นเหรอ นั่นสินายลืมปิดทีวีงั้นเหรอเสียงกระซึกกระซากหูมากๆเลยอะ เฮ้ยแล้วทำไมต้องปิดปิดกันแรงขนาดนั้นล่ะปิด ตู้เย็นพังแล้วมั้ง โอเค อาบน้ำไหม โอ้โหเสียงห้องน้ำโคตรหลอนเลยอะ <laughs> ห้องน้ำหลอนจัดๆเปิดไฟได้ด้วยเหรอเออ เฮ้ยเกมไม่สมจริง เกมไม่สมจริง ในกระจกไม่เห็นเราอะ แล้วเราจะทำอะไรวะ กลับมาที่ห้องเอ้ย I'm try I'm going to bed today ฉันเหนื่อยมากเลยอะฉันต้องนอนแล้วคืนนี้ ใช่ใช่ใช่นะควรนอนนะแกนะ จะได้ตื่นมาตอนเช้าใช่ไหม โอเควันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าแค่เราเดินกลับบ้านธรรมดาวันแรกแล้ววันที่สองมาเดินกลับบ้านอีก ก็มันเป็นเรื่องของทางเดินกลับบ้านที่แปลกๆอะทุกคน ทำไมมันแปลกๆทุกคนดูไหม กำแพงมันแบบสีมันเปลี่ยนๆนะมีใครมาทาสีเมื่อคืนหรือเปล่าผ่านไปแค่สองสามวันอ้า อ้า อย่าอย่าอย่าลุกล้ำนะ เฮ้ย <laughs> โอบะจาง โอเค ทำไมมันแล้วแล้วดูความชัดของภาพก็น้อยลงเรื่อยๆอะ โอ้โหอ้าเดี๋ยวก่อนอะไรของมึงอะ อ้า อ้า <laughs> เฮีย เดี๋ยวแล้วก็โอ้โหโผล่มาแบบนี้ดิใจจะวายแล้วเนี่ย เฮ้ยตำรวจนี่ว่ะ ผมคือตำรวจอ่าเข้าใจแหละรู้ดูไม่ได้โง่ขนาดนั้นจ้ะ มาทำอะไรตอนนี้ที่นี่ เอ่อ ผมกำลังกลับบ้านนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยนะ ก็ใช่อ่ะ ก็กูเลิกงานตอนนี้ให้ตบหมวกหลุดเลยไหมเอาไม่ใช่ <laughs> You suspicious คุณดูแปลกนะ ใช่ไหมแอดแปลถูกหรือเปล่าทุกคน แต่ก็ดูเหมือนคุณไม่น่าจะโกหก แล้วเขาก็บอกว่าคุณดูหน้าเป็นคนดีอะไรประมาณนี้แบบหน้าคุณเป็นคนแบบนั้นอะแต่ยังไงก็ตาม คุณต้องกลับบ้านทางนี้ตอนนี้จริงๆเป็นประจำเหรอ ใช่แล้วอะผมกลับที่นี่เป็นประจำแล้วก็กลับเวลานี้น่ะ อ๋อ เพราะว่ามีงานที่มหาวิทยาลัยอะนะ เออแล้วคุณใช้ทางนี้สามวันก่อนหรือเปล่า เอ๊ะ อะทำไมถามแบบนั้นนะ เออเออตกใจตกใจเสียงไอเออเออเอาใส่แมสไหมพี่ เดี๋ยวโควิดติดนะเนี่ย <laughs> ยังไงก็ตาม เอ้ย เดี๋ยวนะ มี murder มีฆาตกรเมื่อสามวันก่อนทุกคน เฮ้ย เหยื่อก็คือ เหยื่อมีสองคน couple อะ เฮ้ยพระเจ้าเขาบอกว่าคนแรกคือภรรยาที่นอนอยู่ปะ Perpetrator kills her husband แล้วก็เหมือนคนนั้นนะฆ่าฆ่าสามีเธอ เออแล้วหลังจากนั้นก็มีใครตามมา ศพถูกพบโดนแทงหลายครั้ง พระเจ้า คุณน่ะ ไม่เห็นใครที่แปลกๆ ในทางกลับบ้านเลยงั้นเหรอ คุณพระคุณเจ้า เราควรตอบสิว่า I saw the woman in red I saw man running หรือคนที่เป็นผู้หญิงโดนแทงตายแล้วมาเดินให้เราเห็นส่วนไอ้คนที่วิ่งคือฆาตกรปะเพราะมันแต่งตัวมันใส่โม่งอะทุกคน เออ The man on the run เออผู้ชายที่วิ่งนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่เป็นอย่างนั้นนะคิดว่าอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ผมได้ยินเรื่องนั้นมาหลายวันก่อนแล้วอะไรอย่างงี้ คุณตำรวจเขาบอกอย่างนั้นเนาะนี่มันก็ผ่านไปหลายวันแล้ว แล้วเขาก็เตือนว่าวันนี้ดึกเกินไปแล้ว ให้เรารีบกลับบ้านวิก็หยุดสักทีไม่ต้องพูดไม่ต้องเล่าแล้วเล่าแล้วยิ่งน่ากลัวแล้วดู คุณตำรวจอ้าวโอ้โห คุณตำรวจน่าจะสควอตเก่งนะ ทุกคนดูตูดคุณตำรวจ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย คุณตำรวจเต้นเป็นปะเนี่ย เฮ้ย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 ตกใจหมดแล้วเดินมาทำไม อ๋อ โอเค ไปก็ได้วะ <laughs> ทำไมขำเขาว่าเขาหันหันมาหันไปหันมา จะเต้นให้เราดูเหรอ อันนี้ป้าอะไรวะเนี่ย อ้า มาจัง อะไรวะ คุณตำรวจจ๋า คุณตำรวจ ผมได้ยินเสียงเสียงแก้ว เราไม่มีทางเลือกทุกคน เราวิ่งกลับมาบอกเขาได้ไหมอะเราได้ยินเสียงอะไปดูทีคุณตำรวจ ไปทางนู้นไปทางนู้นครับตำรวจ ไปทางนู้นข้างหน้าช่วยช่วยดันไปนะ ไปทางนู้นไปเช็คทางนู้น ไม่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 ใช่ทางนี้ไอ้บ้าเอ้ยตำรวจไม่ฟังเสียงประชาชนบ้างเลย นี่นี่กูต้องเดินคนเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ย พระเจ้าบ้าเอ้ย ทุกคนได้ยินเหมือนกันใช่ไหม เกมนี้นะถ้าใส่หูฟังนะ โอ้ย ใจจะวาย เสียงอะไรวะ บ้าจัง ฮะ เสียงตึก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 อะเหมือนมีคนเดินตามเลย เฮ้ย เอาจริง ขนลุก ไม่อยู่แล้วจ้ะ กลับห้องจ้ะ เออ ไม่อยู่ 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 โอเคฮะ ฮะ What the fuck เดี๋ยวอะไรอะ คุณตำรวจโดนยิงตายห่าไปแล้วเหรอ เดี๋ยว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 แอดทนคิดไม่ได้อย่างนั้นนะทุกคน เฮ้ย <laughs> เริ่มตลกไม่ออกแล้วนะ คุณตำรวจ นั่นไงว่าแล้วทุกคน เฮ้ย คุณตำรวจตายห่าแล้ว ไม่นะ แล้วเราเราไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอ เฮ้ย มาจ้า คุณตำรวจโดนฆาตกรฆ่าเองเลยจ้า เฮ้ย เอาไงดีวะ <laughs> ไม่รู้แล้วเรากลับห้องไม่รู้ไม่เห็น ฉันไม่ได้ทำนะ <laughs> โอเค โอ้ยทำไมทางมันหลอนขึ้นเรื่อยๆเลยวะเนี่ย ผ่านไปแค่สองสามวัน โอเคทุกคน ตัวละครวิ่งโคตรทนอะแต่วิ่งไม่เร็ว ต้องไปปรึกษาการวิ่งเร็วจากพี่วันก่อนแล้วล่ะ พี่ชุดดำอะ แล้วถ้าเราตอบ เป็นผู้หญิงล่ะ เนื้อเรื่องมันจะเปลี่ยนไปไหมนะ แต่ว่าตะกี้เสียงปืนชัดๆนะทุกคน โอเค รีบวิ่งกลับดีกว่า ฉันไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โห โคตรมืดเลยอะ เมืองมันมืดขึ้นทุกวันแล้วไงวะเนี่ย ฮะ ไม่มีใครจ่ายค่าไฟเหรอ แอดได้ยินจริงๆอ่ะ เสียง เสียงส้นสูงเดินตามมา ไม่นะ ไอ้บ้าเอ้ย โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ เอ้ย น่ากลัวนะทางกลับบ้านแบบนี้ อีกาก็มาจากไหนกันนักหนา เฮ้ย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  ขึ้นห้องแล้วจ้า ขึ้นห้องแล้วจ้า เฮ้อ ทำนองมันเงียบไปเฉยๆเลยอ่ะ แล้วทำไมห้องกูต้องอยู่ข้างบนด้วยวะ บนสุดเลย โอเค โอ้โห ดูดิ อีกาอย่างเยอะทุกคน เฮ้ย แอดจำไม่ได้ว่าเราอยู่ห้องเกือบสุดท้ายมั้ง แต่เกมส่วนใหญ่จะให้เราอยู่ห้องนี้ตลอดเลยนะ โอเค เข้าห้องแล้ว ไม่อยู่แล้วเว้ย คุณพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ฉันไม่อยากคิดเลยว่าฆาตกรจะเป็นเพื่อนบ้านของฉัน ไม่คิดก็ดี I don't want to go down ฉันไม่อยากลงไปที่ถนนอีกครั้งหนึ่งแล้วอะ ฉันหิวจัง ฉันสงสัยว่าถ้ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในตู้เย็น โอเค เออ รีบ เอ้า เดี๋ยวดิ เปิดไฟไม่ได้หรอ เฮ้ย ทำไมอะ เฮ้ย ทำไมเราไม่เปิดไฟห้องอะเออ โอ้ยบ้าเอ้ย เออเปิดให้หมดอะไม่ไม่รู้อะบานไหน เสียงสวิตช์ไฟนี่คือหูแทบแตก อ่าโอเค เดี๋ยวเจอหัวคนอยู่ในตู้ตู้เย็นทำไงทุกคน แล้ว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  โอ้โอ้โอ้โหตู้เย็นพังทุกวันจริงๆเฮ้ย อะไรเหรอครับ บ้าจ้างบ้าจ้าง คุณพระคุณเจ้าช่วยไม่มีคนทุกคน และแน่แท้แล้วแน่แท้แล้ว โอ้ my god มันอยู่หน้าห้อง โอเค โอ้โห คือกลัวขนาดไหนถึงกินเสียงดังขนาดนี้ท้องฉันเต็มแล้ว ถึงเวลานอน แล้วไม่อาบน้ำก่อนเหรอตัวเหม็นทั้งวันอะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น โอเค นอนเถิดหนา นอนเถิดหนาอ๋อเจ้า เอ้าอาบน้ำก่อนเป้า โอเค ยังไงเนี่ย ยังไงไหนเล่าสิ บอกจะนอนแต่ไม่นอนเว้ย เฮ้ยมีคนมากดออดอะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันต้องเป็นฆาตกรแน่ๆคิดแต่ว่าฉันจะกลัวแก อาจจะเป็นตำรวจคนเมื่อกี้ก็ได้ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ้าว อีห่าเอ้ยเดี๋ยวดีๆก็ เฮ้อ Hooded Man ผู้ชายที่ใส่ฮูด เฮ้ออะไรกันอะ เอ่อ อะไรอะรีไซนีอายุรีไซนีคืออะไรวะคือคนที่อยู่ก่อนหน้านี้เหรอแอดก็แปลไม่ทันทุกคนนะใช่แล้วทำไมเหรอคุณเป็นใครอะเอ่อคุณระวังตัวหน่อยดีกว่านะ หมายความว่ายังไงอะ เออฉันเห็นผู้หญิงแปลกๆเดินอยู่ฮะยืนอยู่ที่หน้าห้องของคุณเป็นเวลานาน กูไม่เห็นใครเลย มันน่ากลัวมากเลยนะแล้วมาบอกกูทำไมก่อนไม่ต้องก็ได้ แล้วฉันคิดว่าฉันควรที่จะบอกคุณอ๋อขอบคุณเพื่อนบ้านที่แสนดีนะทุกคนนะนั่นแหละเดี๋ยวฉันเจอกันใหม่คราวหน้าอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีเหลือเกินเฮ้ยเดินทะลุประตูไปอีกเอ้า ทำไมต้องมายืนหน้าห้องฉันด้วย เออ โอเคพระเจ้า เฮ้ยนอนเถอะทุกคน อ้า อ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ ดูดิทุกคน What the hell นกตาย <sighs> โอเค น่ากลัวอยู่นะ ลุกล้ำจัดจัดเดี๋ยวไม่ใช่เปิดประตูมาแล้ว อือหือ แล้วไงต่อ แล้วนอนแหละเนี่ยใช่ไหม I'm going to bed already ฉัน ฉันอยากนอนแล้ว เออ นอนเหอะจริงๆ พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย Holy shit ฮะ เดี๋ยว วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิบ เฮ้ย ทำไมย้อนกลับไปวันเดิม What the fuck น้องแมวนี่หว่า เอ๊ะ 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 เหมือนมีเหตุการณ์ของคนอื่นที่ไม่ใช่เราเว้ย ฮัลโหล อ๋อ ภรรยาของเขานี่ นี่เธอ Did you work อะไรวะ overtime today ทำงานทั้งวันเลยเหรอ ใช่ ฉัน ฉันเพิ่งเลิกงานน่ะ แบบงานยุ่งมากเลยอ่ะ ฉันเลยต้องกลับบ้านมาน่ะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะงานยุ่งงานเยอะ แล้วเพิ่งมีเวลาว่างกลับบ้านมั้ง อะไรอย่างเงี้ย แต่มากกว่านั้น มีอะไรเหรอ เป็นอะไร ทำอะไรเหรอ นี่หายากมากเลยนะที่เธอจะโทรหาฉัน เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ภรรยาก็บอกว่า ฉันมีบางอย่างที่จะเล่าให้คุณฟัง ฉันต้องการที่จะคุยกับคุณที่บ้าน มาสิ กลับมาบ้านเร็วๆนี้ อ่ะนะ เอ๊ะ ภรรยาจะฆ่าหมกศพสามีทุกคน หรือเปล่าวะ คืนเดียวกับที่เรากลับบ้าน ไอคนที่เดินไปตะเกียคือเราปะวะ แต่เราไม่เจอใครเลยนะ เสียงโคตรดัง เออ เกมนี้เสียงอย่างดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราเป็นใครวะเนี่ย ฉันอยู่บ้านแล้ว เอ่อ หรือว่าภรรยาของฉันนอนหลับไปแล้วนะ ทุกคนเกมนี้มีไฟฉายหมดเลยเว้ยทุกคนน่ะ คนญี่ปุ่นนี่คือพกไฟฉายทุกคนใช่ไหม เออ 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 โอเค บ้านอะไรแล้วว่าหลอนชิบหายไปเปิดไฟสักดวง เดี๋ยวนะ เสียงเดินโคตรดัง อ้าวแล้วเดินเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วด้วยนะ ทุกคนไม่นะ โอเค แสดงว่าเราเข้าห้องน้ำไหม อ่า ห้องซักผ้า โอเค แล้วเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วแหละ ถ้าเกิดจะไปหาภรรยาที่นอนอยู่บนเตียง แบบว่ามาสิจ้ามาเลย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่แหละ ไม่น่าใช่อย่างนั้นนะโทนเกม ทุกคนไม่นะ โอ้โห ห้องเยอะนะเนี่ย ล็อกประตูทำไม ล็อกทำไม เอาเข้าไม่ได้สักห้องหนึ่ง อะไรวะเนี่ย เอา ฮะ ห้องไหนวะข้างล่างเหรอ <laughs> นี่คนใช่ปะ คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด เฮ้ยน้องแมวนี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แมวมันแดกผัวเราไปแล้วไม่นะทุกคนเอ้ยเราเป็นผัวนี่หว่า เฮ้ยหรือน้องแมวมันจะกินใครไปแล้ว สวัสดี บ้าจ้าง โอ้โหเสียงหยดน้ำยังหลอนเลย เฮ้ยเราไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย ห้องนี้แอดปิดไปแล้วไม่ใช่หรอเฮ้ย รอยเลือดพาเรามาตรงนี้ทุกคน บะจ้าง เฮ้ย ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรอะ ถังขยะอยู่ในบ้านอะฮะ เฮ้ยมีคนมาเปิดทีวีทิ้งไว้ เฮ้ยปิดประตูทำไมอะ เฮ้ยพระเจ้า โอ้ my god อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวปิดทีวีก่อนปิดทีวีไม่ได้เลยเนี่ย เกมนี้มันปิดทีวียังยากเลยเหรอ ใครมาวะ อย่านะอย่านะ ฉันไม่มีปืน ฉันไม่มีอะไรเลย นี่ทำอะไรฉันเลย <laughs> อาคือออกจากบ้านได้ไหมวะตอนนี้ไม่อยากอยู่บ้านแล้วกลับบ้านทำไมวะเลือดเลือดนองสยองขวัญขนาดนี้ ทุกคน มันต้องขึ้นข้างบนแล้วแหละเอาดีๆ ฮัลโหล โอ้โห แกลากเลือดกันตรงไหนวะเนี่ยซอยจูปะเนี่ย บ้าจัง พระเจ้า นี่เธอตายหรือยังนะไม่นะ โอ้ไม่นะ ล้อฉันเล่นใช่ไหม ใช่ล้อเล่นแหละใช่ไหม แล้วปิดไฟฉายหาพ่อแกเหรอเฮ้ยเหมือนชิบหายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไงอะ เอาแล้วไงทุกคนอะ เฮ้ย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  เสียงอะไรวะ อ้าเฮ้ยปะได้บ้า ปะได้บ้า พระเจ้า ไอ้ห่า เดี๋ยวเราเห็นนี่ขนาดนี้แล้วอะแสดงว่าคนที่ไม่ใช่ฆาตกรคือผู้หญิง แล้วใครที่วิ่งหนีไป ใครที่ที่มาบ้านฉันตอนนี้ บ้าจาง บ้าจาง แล้วนกที่หล่นตัวนี้หายไปไหนวะ เปิดไฟสิเออ Oh my god โอเค เอาแล้วไงมันมาหาเราทำไมวะ กูไปทำอะไรให้มึงเหรอ ใครจะไปเปิดให้โง่ พระเจ้า เอาโห กดอีก บังคับบังบังคับขู่เข็นกูเหรอ มึงนอนได้ไหม แกนอนได้ไหมอ่ะ โอ้โห The woman is crazy ผู้หญิงคนนี้มันบ้าไปแล้ว ใช่ใช่ใช่ ฉันต้องโทรหาตำรวจ โทรเลยเดี๋ยวนี้ โทรเดี๋ยวนี้ ฮะ He said it would take two minutes for the police to arrive บอกอีกสองนาทีตำรวจจะมาถึง โอเค ฉันจะต้องหาทาง รอไปถึงสองนาที เฮ้ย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 ทางไหนวะทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเอาไงดีวะ บ้าเอ้ย เข้ามาในอ่างน้ำได้ไหม หลบใต้เตียงก็ไม่ได้ บ้าแล้ว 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 อย่าทำเขาเลยนะ เขาเป็นคนดี เขาไม่เคยทำอะไรให้ได้ให้เธอเลยทำไมมันโคตรน่ากลัวขนาดนี้วะเนี่ยเกมหกสิบเก้าบาท โอ้โห อัดแน่นทุกช่วงเวลาทุกจังหวะจริงๆ เสียงมันเดินไปรอบห้องเราทุกคน โอเค แอดว่าเราอยู่หลังประตู เฮ้ย มันอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่า เราต้องรอดภายในสองนาทีทุกคน อย่าทำอะไรฉันเลย กลัวแล้ว โอ้โห โอ้โห เสียงเดินยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ โอเค ตอนนี้แอดไม่เห็นหน้าตัวเองว่าหน้าตัวเองเกร็งแค่ไหนเลยนะเนี่ย เอาดี ปะจาง โอเค กลืนน้ำลายแล้วหนึ่ง เฮ้ย มันจะเดินทะลุกำแพงมาเหรอวะ มันมาแล้วทุกคน ข้างซ้าย ข้างๆหูเลย มันยืนมองอะไรหรือเปล่า โอ้ มันเดินไปเดินมารอบๆหัวเราอะอยู่ไหนวะ คิดออกทางเดียวคือในห้องน้ำนั่นแหละ เฮ้ย จะหมดเวลาแอดจะรอดไหมอะ หมดเวลาแล้วอะ เออ ต้องรอดแล้วแหละ หรือเปล่าวะ แอดรอตำรวจเข้ามา แต่เสียงเดินมันหายไปแล้วนะ เฮ้ย รอดปะวะ <laughs> โอเค อ่าฮะ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นหนีไปก่อนตำรวจจะมาถึง ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงโจมตีฉัน ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้ว แต่ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ถูกจับเลย ดูเหมือนว่าฉันจะได้ยินเสียงฝีเท้าเหล่านั้นทุกคืน มันขนลุกมากจนตัดสินใจย้ายออกไปในอนาคตอันใกล้นี้ ฉันแค่หวังว่าพวกเขาจะจับเธอได้เร็วๆนี้ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน ขยับไปได้จ้า เพื่อ เพื่อแจ้งตำรวจไปแล้วนี่ ทำไมมันยังรอดได้วะ อย่านะ อย่านะ Bad end เหรอ เอ้า จบไม่ดีอ่ะ ทำไมอ่ะ สรุปก็คือจับไม่ได้จ้า Bad ending นะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับแอดนะ ก็ตื่นเต้นสำหรับเกมผีเกมแรกที่เป็นเกมสั้นนะ ถ้าเธอเจอเกมสั้นๆที่แบบน่าสนใจแบบนี้ก็จะพยายามหยิบมาฝากกันนะจ๊ะ <laughs> โอเค โอ้ยหลอนกระตุกจิต ขิดกระตุกใจจริงๆนะ ไม่รู้จะหาคำไหนนะจ๊ะ เอาเป็นว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ วู้